ถูกเลิกจ้างลาออกประกันสังคมให้เงินทดแทนสูงสุดถึง7,500บาทต,ต่อเดือนนะครับคลิปวิดีโอนี้จะพาท่านนะที่ลาออกจากงานนะครับหรือแม้กระทั่งถูกเลิกจ้างนะครับด้วยเหตุผลหลายแหล่นะครับเราจะไปดูกันว่า คุณนะครับที่อยู่ในส่วนของมาตาา33เนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทดแทนนะครับระหว่างที่คุณกำลังหางานใหม่หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่นะครับเรียกว่าแม้จะถูกเลิกจ้างแม้จะลาออกแต่ก็สามารถที่จะได้รับเงินนะครับช่วยเหลือกรณีว่างงานได้ด้วยนะครับโดยประกันสังคมสิทธินี้นะครับ หลายคนไม่อยากใช้แต่มันเมื่อมันมีเหตุจำเป็นจะต้องใช้นะครับคุณก็อย่าพลาดสิทธิ์ไปเริ่มดูกันเลยลูกจ้างที่ลาออกหรือเลิกจ้างนะครับประกันสังคมพร้อมช่วยเหลือดูแลนะครับเรียกว่าเมื่อผู้ที่ลาออกนะครับแต่สิทธิประกันสังคมก็ยังคงดูแลนะครับครอบคุมของคุณอยู่ได้อีกถึง6เดือนซึ่งสิทธิ์หลักๆที่จะดูแลคุณเนะี่ยเป็นสิทธิ์ที่คุณ สำคัญมากและจําเป็นอย่างมากนะครับในระหว่างที่กําลังหางานใหม่ไม่ว่าจะเป็นสิทธิเจ็บป่วยสิทธิ์คลอดบุตรสิทธิทุกพลภาพหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตในช่วงที่ยังได้รับสิทธิ์อยู่นะครับคุณก็ได้รับเงินชดเชยนะครับเงินทดแทนในส่วนของการเสียชีวิตนะโดยจะได้รับโดยเขาจะให้แก่ทายาทนะครับของคุณเรียกว่าแม้เสียชีวิตนะครับมันก็จะมีเงินช่วยเหลือ อยูนะ่คุณจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมดนะครับที่กล่าวมาแล้วเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ที่คุณต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมมาไม่น้อยกว่า6เดือนภายในะระยะเวลา15ปีก่อนการว่างงานเท่านั้นนะครับและการว่างงานนะครับคุณก็ยังได้รับสิทธิ์ในกรณีเลิกจ้างนะครับจะได้รับสิทธิ์ทดแทนระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน180วัน ในอัตราถึง50นะครับของค่าจ้างเฉลี่ยนะครับเช่นผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ยนะครับ10,000บาทจะได้รับเงินเดือนละ5,000บาทนะครับแต่ถ้าเกิดมีเงิน15,000บาทได้รับไปเลย50ของ15,000บาท7,500บาทนั่นเองแต่ถ้าเป็นกรณีลาออกเองหรือแม้กระทั่งสิ้นสุดสัญญาจ้างนะครับ จะได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน90วันในอัตราร้อยละ30เท่านั้นของค่าจ้างเฉลี่ยนะครับเช่นผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย1 0 0 0 0บาทนะครับจะได้รับเดือนละ3,000บาทนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูกันหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างที่บอกไว้เดี๋ยวผมย้ำกันอีกทีจ่ายเงินสมทบมาแล้ว6เดือนภายในระยะเวลา15เดือนก่อนการว่างงานกับนายจ้างรายสุดท้ายหรือกรณี ผู้ประกันตนว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนะครับ 2. มีระยะเวลาการว่างงานตั้งแต่8วันขึ้นไปนะก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้3ผู้ประกันตนต้องขึ้นทะเบียนว่างงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะเดี๋ยวนี้ขึ้นง่ายแลวผ่านอินเทอร์เน็ตและผมก็ทําคลิปวิดีโอการขึ้นทะเบียนว่างงานเอาไว้หลายคลิปแล้วนะครับไปลองหาดูนะโดย ขึ้นทะเบียนว่าง,งานผ่านเว็บไซต์ของสำนังกงานจัดหางานของรัฐภายใน30วันนับแต่วันที่ลาออกหรือถูกเลิกจ้างหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างจึงมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนับตั้งแต่วันที่8ของการว่างงานนะอันนี้จําไว้บางท่านนะครับว่างงานแล้วปับ๊บนะไปขึ้นทะเบียนเลยนะสิทธิ์มันยังไม่คุ้มครองนะครับต้องว่างงานเป็นเวลาตั้งแต่8วันขึ้นไปนะครับเขาจะนับช่วงวันที่8นะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะครับบางท่านจึงได้รับเงินไม่ครบท้วนแล้วก็จะคิดว่าเฮ้ยทำไมได้ไม่ครบคุณไปนับเอาวันที่คุณว่างงานตั้งแต่วันแรกนะครับจริงๆต้องเขานับตั้งแต่วันที่8เนาะแล้วก็สิทธิ์เนี้ยนะครับต้องรีบขึ้นทะเบียนนะในระบบอินเทอร์นเน็ตเนี่ยขึ้นทะเบียนจัดหางงานนะครับของรัฐภายใน30วันนะจะได้บุ๊กมาร์กสิทธิ์เหมือนกับเหมือนกับเราลงทะเบียนแล้แล้วก็ยืนยัน สิทธิ์แล้วนะครับแล้วก็ไปรายง,งานตัวแล้วนะครับผ่านอินเทอร์เนต็ตเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์ไปนะ4ต้องรายง,งานตัวตามกําหนดนัดผ่านระบบอินเทอร์เนต็ตนะครับก็เว็บไซต์เดิมนั่นแหละของสำนักง,งานจัดหาง,งานไม่น้อยกว่าเดือนละ1ครั้งนะหเป็นผู้มีความสามารถในการทํางานนะครับและพร้อมจะทํางานที่เหมาะสมตามที่จัดให้นะครับหต้องไม่ปฏิเสธการฝึกงาน 7. นะครับผู้ว่างานต้องไม่ถูกเลิกจ้างในกรณีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ทุจริตต่อหน้าที่กระทําผิดอาญาโดยเจ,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 จตนาแก่นายจ้างอันนี้ไม่ได้เงินทดแทนนะจงใจทําให้ในายจ้างได้รับความเสียหายไม่ได้เหมือนกันฝ่าฝืนข้อบังคับหรือระเบียบเกี่ยวกับการทํางานหรือคําสั่งอันชอบด้วยกฎหมายในกรณีร้ายแรงนะครับก็ไม่ได้ ระทิ้งหน้าที่เป็นระยะเวลา7วันทำงานติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันควรประมาทเลินเล่อนะครับเป็นเหตุให้ในายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาต้องมิใช่ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนในกรณีฉลาภาพโดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีดังข้อ7เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าคุณมีกรณีไหนคุณก็จะไ,ไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะไม่ใช่ว่าคุณถูกเลิกจ้างแล้วคุณมาเอาสิทธิ์นี้ได้นะถ้าเกิดคุณไปทําผิดต่อนายจ้างจนนายจ้างเขาไล่ออกอะ่ะนายจ้างเขาไม่ได้เลิกจ้างนะแบบนั้นนะนายจ้างเขาไล่ออกเลยนะครับไล่คุณออกไปเลยแล้วก็ไม่จ่ายเงินชดเชยแม่ลายด้วยนะนก็ไม่ได้สิทธิที่ท่านจะได้รับผลประโยชน์ทดแทน เงินทดแทนในระหว่างว่างงานดังนี้กรณีถูกเลิกจ้างได้รับเงินทดแทนระหว่างว่างงานปีละไม่เกิน180วันในอัตราร้อยละ50ของค่าจ้างเฉลีย่ยโดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำเดือนละ1,650บาทและฐานเงินสมททบสูงสุดไม่เกิน1 5 0 0 0บาทนะครับเช่นเงินเดือนเฉลีย่ย1 0 0 0 0บาทนะจะได้รับ5,000บาท15 0 0 0จะได้รับ7,500บาทนั่นเอง กรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างตามกําหนดระยะเวลาได้รับเงินทดแทนระหว่างการว่างงานปีละไม่เกิน9 0วันในอัตราร้อยละ30นะครับของค่าจ้างเฉลี่ยโดยคํานวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ําเดือนละ1,650บาทและฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน15,000บาทตัวอย่างเช่นผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย10,000บาทนะครับ ก็จะได้รับทั้งหมด3,000บาทนั่นเองนะครับถ้ามี1 5,000บาทจะได้รับทั้งหมด4,500บาทต่อเดือนนะครับอย่างที่ผมเคยรีวิวไว้นะว่าผมได้รับมาเนี่ยของปีก่อนๆน,นู้นนะ่ะกี่พันบาทนะครับไปดูได้นะผมก็รีวิวไว้ว่าผมก็ช่วงว่างงานช่วงตกงานอย่างเงี้ยนะครับก็ขอรับเงินสิทธิของเรานะขอรับเงินทดแทน ในกรณียื่นคำขอรับเงินทดแทนว่างงานเหตุเพราะเหตุถูกเลิกจ้างหรือเหตุถูกเลิกจ้างและลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างเกินกว่า1ินกว่า1ครั้งภายใน1ปีปฏิทินให้มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนทุกครั้งรวมกันไม่เกิน1้0วันแต่ในกรณียื่นขอรับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเพราะเหตุลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างเกินกว่า1ครั้งภายใน1ปีปฏิทินให้มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนรวมกันไม่เกิน90วันนะครับลองดู หลักฐานที่ต้องใช้เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะเดี๋ยวนี้แจ้งผ่านประกันสังคมได้เลยะนะครับผมก็ใช้แจ้งออนไลน์นะแต่ใครจะไปสํานักง,งานประกันสังคมก็ลองดูแบบคําขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานสปสจุดสขีดศูนย์หนึ่งทับเนะครับสหนังสือรับรองการออกจากงานหรือสําเนาแบบแจ้งการลาออก จากงานของผู้ประกันตนออกจากงานของผู้ประกันตนนะครับสบปส6ขีด09กรณีไม่มีสำเนาสปาส6ขีด09ก็สามารถไปขึ้นทะเบียนกรณีว่างงานได้นะสาหนังสือหรือคําสั่งของนายจ้างให้ออกจากงานถ้ามี4หนังสือรับรองการขอรับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยเป็นกรณีผู้ประกันตนว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนะครับลองไปดูกันหลักฐาน ต้องใช้เพื่อขอประโยชน์กรณีทดแทนมีสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับหน้าแรกนะชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ประกันตนชื่อและเลขที่ต้องเป็นแบบตรงกับของเราอะ่ะนะครับตรงกับชื่อเราชื่อนามสกุลเราผู้ประกันตนดังนี้นะครับมีทั้งหมด11ธนาคารนะครับใครมันต้องมีสักธนาคารนึนไง่แหละใครทํางานอยู่นะครับ ของเอกภาคละภาคเอกชนมันก็ต้องมีสักธนาคารมันก็ต้องโดนบ้างแหละนะครับสถานที่ยื่นเรื่องผู้ประกันตนต้องยื่นเรื่องผู้ผู้ว่างงานและรายงานตัวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับเว็บไซต์ EMPUI .doc.go.th ของสนักงานจัดหางานของรัฐภายใน30วันนะนับแต่วันเลิกถูกเลิกจ้างหรือลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างและรายงานตัวตามกำหนดนัดเพื่อม่ให้เสียสิทธิในการรับเงินทดแทนนะครับ 2หรือยื่นแบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานสอปสสองขีดศูนย์หนึ่งทัพเจ็ได้ที่สำนักง,งานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่สำนักงานสังคมประจำจังหวัดสาขาทั่วประเทศยกเว้นสำนักง,งานใหญ่บริเวณกระทรวงสาธารณสุขนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม1 6 9่งในวันและเวลาราชการนะครับแปดโมงครึ่งถึง16บหนาฬิกาสามนาทีเนาะหมายเหตุนะครับประโยชน์ทดแทนทุกกรณีเมื่อมีสิทธิ์ต้องยื่นเรื่องรับ เงินภายในสองปีเว้นแต่กรณีว่างงานผู้กันตนจะต้องยืน่นขึ้นทะเบียนว่างงานที่สำนักง,งานจัดหางานของรัฐต้องยื่นสิทธิ์ภายใน30วันหลังจากถูกเลิกจ้างหรือลาออกนะจากงานหากยื่นสิทธิ์เกินกว่า30วันจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะและหากยื่นสิทธิ์เกินวันที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วจะไม่ได้รับสิทธิผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นผลประโยชน์ของเราเรารู้แล้วล่ะว่าว่างงานแล้วเรามีประกันสังคมก็ยื่นว่างงานซะ นะครับยื่นว่าง,งานซ้าอย่าปล่อยเลยตามเลยนะแล้วก็มาหาที่หลังเนี่ยบางทีมันมันไม่ได้อะนะครับเพราะนั้นต้องรีบยื่นเลยนะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลน,นะครับกับข้อมูลสำนักงานประกันสังคมนะครับใครสนใจก็ใครสนใจเรื่องประกันสังคมเนี่ยผมพูดไว้หลายคลิปวิดีโอแล้วก็มีเยอะเลยนะครับก็ลองคน้คนดูนะครับลองหาในเพลย์ริสดูนะครับผมมีพูด ถึงเรื่องต่างๆไว้เยอะมากนะและผมก็จะเอาเกี่ยวกับประกันสังคมเนี่ยมาพูดให้ฟังอีกนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนั่นเอง